พวกเราโชคดีเหลือเกินที่ได้เป็นลูกศิษย์ มีครูดีนะคะ ที่เป็นครูในวิชาธรรมกาย พวกเราโชคดีเหลือเกินนะคะ ที่ได้เป็นลูกของหลวงพ่อ และพวกเรารู้และเข้าใจแล้วก็ตอกย้ำตัวเองนะคะว่าโปรเจกต์ทุกๆโปรเจกต์ที่หลวงพ่อ ได้คิดขึ้นมาให้พวกลูกๆได้สานต่อได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ และตอนนี้นะคะเป็นบุญกฐิน 30,000 วัด ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นด้วยในวิชาธรรมกายโดยหลวงพ่อไม่มีได้เกิดเหตุดีๆบุญบิ๊กบุญใหญ่ๆขนาดนี้เลย ลูกซาบซึ้งแล้วก็ปิติใจในท่ามกลางเศรษฐกิจที่คือมันทั้งมีความกังวลทั้งมีความสับสน เราไม่รู้เลยว่าวันนี้เราทำบุญแล้ว เราจะเอาเงินจากที่ไหนมา เรารู้แต่อย่างเดียวว่าใจเรามันเป็นธาตุสำเร็จ ใจเรามันใหญ่ค่ะ แล้วหลวงพ่อก็บอกอยู่เสมอว่า คิดอะไรไม่ออกให้เข้าไปหาข้างใน ความจริงความสำเร็จความรู้ทุกอย่างมันอยู่ภายในตัวเรา และลูกเนี่ยแหละค่ะเป็นคนนึงค่ะที่อยากจะบอกว่าลูกทำค่ะลูกทำตามและในโอกาสนี้นะคะกฐิน 30,000 วัดลูกไม่เคยได้ต้องคิดเลยค่ะลูกไม่เสียเวลาคิดเลยพอรู้ว่ามีโปรเจกต์ปุ๊บลูกก็ทำเลยทันทีนะคะต่อให้ลูกไม่มีลูกก็จะไม่ทำให้มันน้อยลงไปกว่าเดิมแต่จะมีอย่างน้อยที่สุดคือเท่าเดิมแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคือมากขึ้นไปทุกปีทุกปีและก็ทุกวันนี่คือสิ่งที่เป็นปณิธานของลูกเพื่อจะตามติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะวันนี้ลูกมีแต่ความสุขนะคะถึงแม้เงินเราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขาแต่เรารู้สึกว่าเวลาเราคิดอะไรเราก็จะได้สิ่งนั้นแล้วได้มาอย่างง่ายๆเป็นอัศจรรย์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาช่วยกันนะคะเติมเต็ม1บาทของทุกคนมีความหมายค่ะเราอย่าดูถูกเงินบาทของเรานะคะเพราะว่าทุกเงินบาทนั่นคือหมายความว่า1บาทคือ 30,000 วัดค่ะแล้วจะปลื้มแค่ไหนคะถ้าเรายิ่งทำมากกว่า1บาทแล้วมันก็คือทับทวีขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น อยากบอกค่ะไม่ต้องกังวลนะคะว่าเงินเราจะมีไหม แต่สิ่งที่เราต้องกังวลคือใจเราอ่ะมีไหมคะแล้วใจเราอ่ะเป็นดวงเดียวกับหลวงพ่อไหมคะ
ก็ดีใจนะครับที่ตัวเองแล้วก็ทุกท่านที่มาในวันนี้เนี่ยได้มาร่วม 1 ได้เอากายและใจมาในวันธรรมดาซึ่งเป็นวันทำงานนะครับ 2 ก็คือได้เอาตัวเองเนี่ยมาเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็คุณยายนะครับเป็นการแสดงตน ให้เห็นถึงความกตัญญูนะครับและส่วนที่ 3 ก็คือเป็นในส่วนของการเอาปัจจัยมาร่วมบุญกฐินเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานของพระพุทธศาสนาเองก็จำเป็นจะต้องใช้ปัจจัยนะครับและพวกเราทุกคนเนี่ยได้มา ร่วมเดินขบวนเนี่ยก็คือได้นำปัจจัยเนี่ยมาเข้ากองกฐิน ซึ่งกองกฐินเนี่ยหลวงพ่อก็ได้ประกาศไว้แล้วว่าในปี 67 เนี่ยจะนำปัจจัยเนี่ยไปร่วมบุญกับ พระ 30,000 วัด เราจะเห็นว่าในยุคของเราที่ผ่านมาเนี่ย พุทธศาสนาก็เริ่มเสื่อมหายนะครับ แล้วก็ ในวันนี้เนี่ย พวกเราทุกคนนะครับจะต้องกลับมา ฟื้นฟูพุทธศาสนาให้กลับมาให้ได้นะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าพี่น้องทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมบุญกฐินกันมากมายนะครับ และวันนี้เป็นวันแรงเป็นวันครู ซึ่งถามว่าการที่เราได้มาวันนี้เนี่ยเราได้มามีโอกาสมาเชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ อีกอย่างหนึ่งปัจจัยที่เราถวายมาแล้วเนี่ย ด้วยปัจจัยที่เราหามาด้วยความยากลำบากในยุคของเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดใจเราต้องหยุดนิ่ง ให้เราสามารถที่จะหยุดนิ่งไปเจอกันณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 ทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งหลวงปู่และพวกเราทุกคนจะรวมกันเป็นหนึ่ง การที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เราเนี่ยไปทำบุญ 30,000 วัด ไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจะต้องเห็นเป็นไปในทางทิศเดียวกัน พุทธศาสนาถึงจะก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจัยที่พวกเราทุกคนได้ร่วมกันทำเนี่ย ผมว่าเกิดประโยชน์มากในทางของทางโลกที่เราเห็นเนี่ยเป็นการรวมสงฆ์แต่ในทางในละเอียดเนี่ยผมเชื่อว่าการรวมบุญและทำให้พุทธศาสนาศาสนิกชนกับพระสงฆ์เนี่ยรวมตัวกันเนี่ยผมว่าจะเกิดมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่
มโนปณิธานของหลวงปู่นะคะ ก็คือเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำให้ทุกคนทั่วโลกนะคะ ได้เข้าถึงธรรมนะคะ ได้เจอความสุขที่แท้จริงนะคะ สุขอื่นใดไม่เท่าสุขที่ใจหยุดใจนิ่งนะคะ แล้วการที่เราจะ ได้พบกับ วิชาธรรมกายนะคะ ได้พบกับวิธีการ นั่งแล้วเข้าถึงธรรมเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีพระมีวัดนะคะ แล้วหลวงพ่อเนี่ยก็ได้เล็งเห็นนะคะว่าการที่วัดทั้งหมดเนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 30,000 กว่าวัดนะคะ แต่หลวงพ่อเนี่ย ลงไปเหมือนปูพรมเลยนะคะ ไปทั่วประเทศไทย 30,000 วัดนะคะ ซึ่งหลวงพ่อเนี่ยมีบางวัดนะคะ เป็นวัดร้างนะคะ ก็ไปทำให้เป็นวัดรุ่งนะคะ แล้ว ท่านนะคะทุกพยายามที่จะเอา วิธีการนะคะที่ชาววัดพระธรรมกายนะคะ ได้นำ มาดูแลวัดนะคะ ให้วัดเนี่ยได้เจริญรุ่งเรืองแล้วอย่าง 5 ห้องชีวิตนะคะ สะอาดระเบียบสุภาพตรงต่อเวลาสมาธินะคะ ตรงนี้นะคะเราได้จัดบวชอุบาสิกาแก้วนะคะ ก็ได้นะคะไปบอกข่าวนะคะ ตามวัดต่างๆที่เรานะคะได้นำกฐิน 30,000 วัดไปให้นะคะ ก็ได้ชวนทุกๆวัดนะคะ ได้ส่งนะคะ อุบาสกอุบาสิกานะคะ เพื่อที่จะมาศึกษา 5 ห้องชีวิตนะคะ เพื่อมาใช้ในการดูแลพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ได้มีพระบวชเยอะๆ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในยุคนี้นะคะ เรามองดูเหมือนว่าพระพุทธศาสนาจะเรียวลงนะคะ แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานะคะ ก็ มีมโนวิหารแน่วแน่นะคะ มีวิธีการคือ อย่างเช่นตัวอย่างกฐิน 30,000 วัดเนี่ยนะคะ จะทำให้ พระพุทธศาสนานะคะ ต้องฟื้นฟูนะคะ ต้องฟูนะคะ ต้องไม่เรียวนะคะ ต้องไม่เรียวลง พี่ก็ทุ่มเทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นกำลังกายกำลังใจนะคะ พี่ลงพื้นที่นะคะ ในทุกๆที่ด้วยตัวพี่เอง เศรษฐกิจในยุคนี้นะคะ ต้องบอกว่าทุกคนเจอวิกฤตกันทั้งนั้นเลยนะคะ แต่พี่เชื่อว่าทุกคนนะคะที่มาในที่นี้นะคะ แล้วที่ร่วมบุญมาในครั้งนี้นะคะ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่ออะไรนะคะ เพื่อตอบแทนบุญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพื่อ ตอบแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมะนะคะ ให้หลวงพ่อธรรมะได้สมหวังที่ท่านจะตอบแทนบุญคุณของครูบาอาจารย์ของท่าน ส่วนเรานะคะก็ได้ตอบแทนบุญคุณของหลวงพ่อธรรมะนะคะ ซึ่งเป็นหลักชัยของเรานะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ให้เรามีความสุข
กฐิน 30,000 วัด เป็นโครงการที่จะทำให้ พระพุทธศาสนารุ่งเรืองไปทั่วประเทศนะครับ ทุกๆที่ที่มีวัด พวกเรานะครับจะไปทอดกฐิน ก็เป็นการสร้างบุญใหญ่ให้กับแผ่นดินนะครับ สิ่งที่ร้ายๆที่เกิดมาก็ขอให้ผ่านพ้นไป แล้วก็ให้เกิดสิ่งดีๆ ให้กับประเทศชาติ แล้วก็เกิดกับสังคม เกิดกับพระพุทธศาสนาสืบไปครับ เมื่อได้ทราบข่าวนะครับกฐิน 30,000 วัดนะครับตอนแรกก็อึ้งๆไปก่อน พอนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้ว นึกถึงภารกิจที่จะต้องทำนะครับ นึกถึงสิ่งที่หลวงพ่อมอบหมายให้พวกเรา ใจของพวกเราก็ห้ามท้อครับ ก็มีแต่คำว่าสู้ แล้วก็ทำใจให้แผ่ขยายเพื่อที่จะได้ ช่วยงานหลวงพ่อให้สำเร็จนะครับ เป็นลูกหลวงพ่อนะครับ ต้องท้อไม่เป็นนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมมีกำลังใจก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระพ่อนะครับ ผู้เป็นแบบอย่างให้กับลูกๆในการสร้างความดีอย่างไม่ลดละไม่มีเวลาหยุดว่างเว้นเลยครับ ที่ผ่านๆมานะครับ ได้เห็นถึงความตั้งใจของลูกๆหลวงพ่อทุกคนนะครับ ที่ทุ่มแรงกาย ทุ่มแรงใจนะครับ แล้วก็ทอดกฐิน 30,000 วัดให้สำเร็จนะครับ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ที่ได้มอบบุญใหญ่ให้กับลูกๆนะครับ จะมีใครนะครับที่จะคิดโครงการแบบนี้ได้นะครับ ก็คือไม่มีใครแล้วก็นอกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้ที่มีใจที่รักพระพุทธศาสนา และเมื่อผมได้ยินแล้ว ใจก็ขยายครับ เป็นลูกหลวงพ่อท้อไม่เป็นนะครับ ก็มาช่วยกัน ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับ แล้วเอาบุญกฐินมหากาลทานนี้น้อมถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ